กราบสวัสดีทุกคน <laughs> อันที่ฮ้องฮูฮูฮาฮาแม่นหยังเนาะพี่น้อง ฮ้อน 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 อ้าว เบิ่งแหน่เหื่อ ฮ้อนอ้าว แล้วก็แบบอากาศนี่ อู้ย ฝนบ่ตกมาเป็นเดือนแหละ พี่น้องหลายคนถามเข้ามาว่าสาวรัฐไปเที่ยวแล้วไปถ่ายทุ่งนาให้เบิ่งแหน่ กลับมาจากไปเที่ยวอยากเบิ่งทุ่งนา โอ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งมื้อนี้แล้ว แต่ก่อนสิไปเบิ่ง เฮาพาไปเบิ่งต้นทุเรียนก่อน เพราะว่ามื้อนั้นละปลูกต้นทุเรียนแหละ เห็นพี่น้องหลายคนถามเข้ามาว่า หลังจากปลูกแล้วเป็นจั่งใดเนาะ ผ่านไป เฮาปลูกแต่วันที่ 1 เนาะ มื้อนี้วันที่ 5 เนาะทุกคน ได้ 5 มื้อแล้วเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะว่ามันติดหรือบ่ติดเนาะ เพราะว่าเห็นพี่น้อง FC หลายคนก็ให้คำแนะนำมาหลายหลายหลายพอสมควรเนาะทุกคน ขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับคำแนะนำจากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่ง เอ้ย เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่ง เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งเนาะทุกคนว่ามันติดหรือบ่ แต่เบิ่งเหื่อรัฐก่อน น่าสิเป็นสิวนะเนาะทุกคน ช่วงนี้นะ จักมันเป็นหยังหน้ารัฐ มีแต่สิว สาวแปรก็เป็นคือกัน รัฐว่าน่าสิเกิดจากอากาศร้อนและสิวมันขึ้น เพราะว่าเฮาบ่ได้นอนเดิกเด้ทุกคน แล้วก็บ่ได้คิดหยังหลาย บ่ได้เครียดหยังเนาะทุกคน ส่วนหลายก็มีแต่กินกับนอนเนาะ <laughs> แม่นแหละเนาะ เพราะว่าบ่ได้ดำนาเด้ ไปไสก็ยังบ่อยากไปไกลหลายตอนนี้เนาะ เพราะว่าเฮามาแต่พุ้นมาแล้วก็บ่ได้ไปไสต่ออีก เพราะว่าช่วงนี้ก็ย้านโควิดแหน่เนาะพี่น้องเนาะ คือแบบเห็นมันออกข่าวอยู่นะ เริ่มสิยับๆๆๆมาอยู่ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งต้นทุเรียนก่อน เว้าหลายอย่าห่าง สิวตุ่มส่ำกับว่าช้างนี่ จักว่าสิวช้างบ่จักพี่น้อง สิวช้างยังสิมาเกิดอยู่หน้าคนเนาะ สิวคนนั่นแหละ <laughs> คือดินแห้งเนาะ ที่แท้แล้วก็หดทุกมื้อ แต่ว่าดินมันเด่นซุ่มอยู่ เพราะว่ามันแห้งเด้ นี่ ติดแล้วเนาะทุกคน 5 มื้อเด้นี่ สภาพปกติ แล้วก็พี่น้องบอกว่าให้เอาหยังเกาะ สแลน สแลน <laughs> อิหยังก็มาขังมันไว้ เราบ่ได้ขังเนาะ เพราะว่าบางคนเพราะว่ามีป่าบังแดดอยู่ก็บ่ขังก็ได้เนาะ เราก็เลยบ่ได้ขัง ก็เลยปะให้มันเป็นแบบนี้ ปกติมันก็สิบ่มีแดดปานใดนะ เพราะว่ายามฝน แต่ละมื้อนี่บ่ค่อยแดดเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันสิครึ้มและอ้าวแบบนี้แหละ เด้ ต้นนี้ก็มีป่าขังคือกัน เราบ่ได้ถางออก ให้ต้นอันนี้บังไว้ นี่ ต้นนี้ใบมันสีเหลืองเนาะ ใบมันเหลืองตั้งแต่รัฐปลูกพุ้นเด้นี่ คือมันคือสิหล่นถิ่มเนาะ มันน่าสิถ่ายใบใหม่แล้วก็ให้ซุมนี้ติดเนาะ แต่ว่าตอนนี้มันเหลืองแล้วมันก็สิหล่นออก บ่อนนี้รัฐคิดว่ารัฐปลูกผิดเนาะพี่น้อง มันต่ำโพด แต่ว่าต้นเมื่อกี้นี่สูง แต่ว่าต้นนี้ต่ำ ถ้าแนใส่กับพื้นดิน บ่อนนี้สิสูงกว่าบ่อนนี้อีก นั่นแหละพี่น้อง รอดก็ถือว่าบุญเฮาแล้วเนาะ เป็นประสบการณ์ที่ว่าเฮาปลูกครั้งแรกเนาะ ทุกคน สิพาออกนาเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง แวะเบิ่งต้นหมากอันเกี้ยงกับหมากนาวแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะทุกคน เพราะว่าหลังจากที่เฮาปลูกไปแล้วมีอิหยังติดแหน่ มีอิหยังแหน่บ่ติด แต่อยากให้เบิ่งต้นนี้แฮง เพราะว่าเฮาดีใจแฮงเนาะทุกคน บ่คิดบ่ฝันเนาะ ปลูกต้นไม้บ่ฮอดเดือนสิได้กินหมากแล้วพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้มันออกดอกแล้วดกดก ต้นหยังเด้อพี่น้อง นี่ทุกคน อันนี้สิเป็นต้นหมากเกี้ยงเนาะทุกคน ที่เฮาปลูกไปได้ประมาณฮอดแล้วบ่เดือนหนึ่ง ประมาณฮอดเดือนแล้วเนาะ ฮอดหรือบ่ฮอดบ่แน่ใจเนาะ แต่ว่าที่ปลื้มแฮงก็คือ มันออกดอกแล้วเนาะทุกคน มันคือสิเป็นหมากแล้วเนาะ เพราะว่าถ้ามันออกดอกมันก็ต้องเป็นหมากเนาะ ถ้ามันบ่เป็นหมากบ่ออกดอกดอก เด้นี่ เป็นเบิดทุกง่าเลย อันนี้สิเป็นต้นหมากเกี้ยงเนาะ อ้ายเพิ่นว่าบ่แม่นต้นหมากนาวเนาะทุกคน ป๊าด ปลูกหมากไม้พี่น้อง ปลูกแป๊บเดียวสิได้กินหมากแล้ว นี่ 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 ดอกมันเบิดเลยนี่ บ่แม่นยอดเด้นี่ ดอกเบิดเลยเด้นี่ เป็นอิหยังที่แบบน่าทึ่งแฮงที่สุดเลยบ่ <laughs> ปลูกแล้วได้กินเลย <laughs> เห็นผลไวเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าฝนตกนี่บ่เห็นเนาะ แต่ว่าเห็นผลต้นไม้นี่เห็นว่านี่นะ ติดเบิด แถวนั้นก็ติดเบิดนี่ ต้นนั้นก็ติด มีแต่ต้นติดเลย ต้นไม้นะ นี่มาฮอดทุ่งนาเนาะ ทุ่งนา บ่แม่นทุ่งนาเฮาเด้นี่ นาเขาสาวลอย สาวขาว ที่เขาดำไปแล้วนะ งาม เป็นตาได้กินข้าวอยู่เนาะทุกคน แต่ว่านาเฮานี่ <laughs> ยังบ่ทันละพาไปเบิ่งเนาะ บ่ได้เป็นแนวนี้เด้ แต่ว่าอันนี้นะงามเด้ ต้นข้าวเขียวแล้ว กบน้อยหลายหลาย เดี๋ยวสิพาเบิ่งกบน้อย เดี๋ยวมันโดดลง โอ้ ถ้ามีใบตองปกอยู่มันสิหย่นอยู่ในใบตองเนาะ เขาสาวลอยนี่คือสิได้กินอยู่ดอกข้าวนี่ แต่ว่ารัฐนี่คือสิได้ขอเขากินละปีนี้ บ่มีข้าวดอก อันนี้นาเขา ทีมงานเขาเบิดเลย ข้าวนี่เป็นตางามแฮง อันนี้สิเป็นลูกฮวกเนาะทุกคน ที่จริงแล้วเราก็ยังบ่เบิ่งลูกฮวกนะ ได้เห็นอีหลี ว้าย ฝนตกลงมาเด้อ ตายเบิดเลยในลูกข่อย อื้อหือ หลายอีหลีแล้วนี่ บ่ได้ว่า บ่ได้น้อยๆ เด้นะทุกคน เดี๋ยว เอาไม้กวาดลงเบิ่งก่อน อื้อหือ หลายอีหลี ป๊าด แต่ละฮวกเขียด เป็นแผ่น เป็นแผ่นอยู่ อุ้ย แล้วก็ฝนก็บ่ตกลงมาให้เขาเลยเนาะ อ๋อ ติ โอ้ อุ้ย น้อยๆ เองเด้นี่นะ บ่ได้ถือขันมานำเนาะ แป๊บหนึ่งเด้อทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยก่อน ส่ำนี้ก็หลายร้อยชีวิตแล้วทุกคน นี่ นี่ แบบถ้าเป็นเขียดก็คือแบบเต็มไฮ่นาแล้ว ถ้ามันใหญ่นี่ หลายได้ บ่ได้น้อยๆ เลยนี่ นี่ นี่ มีแต่เขียดเขียดโม่เลย อ่ะ ออกไป ถ้ามันน้อยเฮาก็ปล่อยเนาะทุกคน ถ้ามันใหญ่เฮาก็กิน เบิ่ง ว่าคือสิได้บุญ เบิ่งคักๆ แล้วมันยังเอาไปหมกกิน <laughs> นี่ ไปเบิดแล้ว น้ำนี่มีหลายอยู่ คือสิบ่แห้งดอกน้ำอันนี้ ถ้าแห้งก็คือสิลูกฮวกใหญ่พู้นแหละ อันนี้เป็นนาดินเหนียวเนาะทุกคน อื้อหือ อันนี้หมากหญ้าติดแล้วนี่ ส่งมีแต่ขี้ตมลัดไปหุบลูกฮวก โอ้ แม่นอยู่บ่ยามนานี่ แม่นยามเดือน 4 เดือน 5 บ่ ปาด อันนี้เป็นผักแว่นเนาะ เดี๋ยวๆๆ เก็บเอาผักแว่นก่อน เอาไปกินกับแกงหน่อไม้ บัดนั้นน่ะหาจนเมื่อยก็บ่เห็น บัดมาเห็น มาเห็นอยู่ไฮ่นาแห้งนี่ มาผู้เดียวพี่น้อง แล้งแฮงอีหลีเนาะ แล้งแบบ ถ้าเป็นแต่ปีก่อนที่ลัดอยู่บ้านแต่กี้นะ เก็บผักแว่นนี่บ่ได้เก็บในแบบดินแห้งแบบนี้เด้ เก็บในบ่อนหนอง ในไฮ่นาที่มันมีน้ำนะทุกคน แต่ว่าเบิ่งในปีนี้ความมันแล้งแฮงนะ เก็บผักแว่นในขี้ดินแห้งก็มี แต่ผักแว่นงามเสยเนาะ นี่ มันสิลามไปตามขี้ดินเนาะพี่น้อง ผักอันนี้คล้ายๆ ผักบ้ง เดี๋ยวลัดสิให้พี่น้องเบิ่งวิธีดึงผักแว่นเนาะ เพราะว่ามันเก็บง่ายๆ เด้ผักอันนี้ เวลาเฮาดึงแล้วมันสิบวบไปเลย แล้วมันเป็นอันเครือเด้ เดี๋ยวๆ นี่ เฮาสิเด็ดอันนี้เนาะ ปึ๊ด อันนี้มันก็ดึงกืดไปเลย ที่จริงแล้วผักอันนี้ละเห็นแต่ก่อนนะ เขาเจ้าเอาไปลาบกินเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าวิธีลาบลาบแนวใด เคยแต่ลาบซี้นกับลาบปลา แต่บ่เคยลาบผักแว่น ลัดถอดเสื้อแขนยาวแล้วเนาะ เพราะมันฮ้อน ใส่ไปเฮิงๆ แล้วอึดอัด แต่ที่ใส่ก็คือจำใจกับแดด เอาไปกินกับแกงหน่อไม้ บางคนก็เอาไปกินกับป่นเนาะ นี่ มันสิหอมลัดว่า เวลาเฮากินนะมันสิมีกลิ่นหอม แซ่บเด้ ปะ ไปต่ออีก บางทีพ้อลูกฮวกกบ อยู่นี่แฮงตายเนาะทุกคน ป๊าด หลายอีหลีลูกฮวกเนี่ย อันนี้บ่ฮู้ว่าลูกฮวกหรือปลาซิวเนาะ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆ ก่อน โอ้ อันนี้เป็นปลาซิวน้อยเนาะ ปลาซิวเด้นี่ อันนี้เป็นฮูกะปูนี่ อึ๊บ โอ้ มีปลาดุกน้อย อุ้ย ลูก เสียดายเฮากะถือแนวใส่มาเด้เนาะ มีแต่ปลาดุกน้อยนี่ อึ๊บ ว้าว เซ็กใส่กะต่าก็ใส่บ่ได้ เพราะว่าเอาผักแว่นใส่แล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งบ่อนอีก แห้งเบิดแล้วนี่นะ อื้อหือ เป็นฮูกะปู สิบ่มีงูบ่จกลงไปเนี่ย อ๋อ เป็นกะปูเนาะนี่ อย่าหนีบมือกันเด้อ เด้ กะปูนี่เพิ่นกินพวกปลาขอนเด้นี่ โอ้ บ่ทันละฮอดยามเดือน 11 ก็มีเพลงปลาขอนละ นี่ตายแล้วนี่ ว้า แฮงหลายอยู่บ่อนนี้นะ อุ้ย เดี๋ยวเฮาสิมาเอาปลาขอนนี่นะทุกคน เอาไปปล่อยเนาะ อึบ หลายแฮง ออด อื้อหือ ถ้าเฮาบ่เอาก็ตายถิ่มซื่อๆ เนาะ มันยังโตน้อยแฮงเนาะ มันบ่ได้มีโตใหญ่เด้นี่ น้อยๆ หนึ่ง แบบโตเน่าแล้วก็มี โอ้ หักแล้วตกเขาเขา โอ้ย หลายแท้เด้ เฮาบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นน้ำแห้งหลายปานนี้เนาะ ย่างมาแบบบ่ได้ถืออุปกรณ์หยังเลยแหละ กอบมานี่แหละง่ายสุด ที่จริงแล้วนะ ถ้าแบบฝนมันถิ่มช่วงเดือนนี้เนาะ หากะเดือนนี้นะ มันก็คือสิบ่ทันได้ตายดอก แต่ว่านี่แบบบ่ตกมาเป็นเดือนแล้วนะทุกคน ฮอดเดือนหนึ่งเลย แบบมันตกอยู่ หากตกค่อยๆ หนึ่ง ตกพอดีดินซุ่ม เฮาบ่ซุ่มสำหรับดินก็แห้ง ถ้ามันซุ่มมันก็สิบ่แตกเหือบดอก <laughs> อึบ ตายหลายแท้ลูกเอ้ย หลายแฮง ว่าแม่นยามเดือน 11 นี่เลยล่ะ บัดนั้นแหละ ฝนตกมาแหละ บ่มีฮอดปลาฮอดปูเนาะทุกคน ปูมีเนาะ แต่ว่าปลาบ่มี ปูนี่มันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แต่ว่าปลา คน ถึงเฮาสิมาตักเอามันใส่อันกะต่าก็จริง แต่ว่ามันย้านเฮาเอาไปกินเด้ มันดีดไปจนเบิดนี่ โอ้ หมวกก็บ่ได้เอามานำเนาะ ลุยเป็นลุยนะมื้อนี้ อึ๊บ อ๋อ มีแต่ขี้ตมเกือบ อึ๊บ โอ้ย หักแล้วต้นเขานี่ เสื้อก็เปื้อนเบิด เนี่ย พอละ อึ๊บ หรือบ่ จนมันเข้าไปอยู่ฮูเบิ่งแหน่ ความมันแรง อยู่ฮูเห็นอยู่ โอ้ย อันนี้สิเป็นเขียดเนาะ ย้านเฮาคือกัน เพราะว่าเอามือไปใส่มัน อู้ พ้อน้ำแล้วทุกคน แต่บ่แน่ใจเนาะว่าเฮาปล่อยลงนี่เขาเจ้าสิมาสอนเอาหรือบ่ เบิ่งแหน่ ปาดติ อาจสิมีคนสอนอยู่มั้งนี่ โอ้ย หยุบๆ อยู่ มาฮอดนี่สิเป็นนาเขาน้องกร นาไผนามันเด้อพี่น้อง <laughs> ครึ่งหนึ่งนาผู้หนึ่ง ครึ่งหนึ่งนาผู้หนึ่ง เดี๋ยวสิปล่อยลงนี่แหละ เอาไปกินก็กินบ่ได้นะ เพราะมันยังโตน้อยอยู่ ตายบ่แล้วบ่จัก เบิ่งแหน่ หลายอยู่เด้อ แต่ว่ามันโตน้อย เราก็เลยบ่เอา โอ้ <laughs> สิบ่ได้บุญกับตุ๊กตาหลุดมือนี่แหละ แต่ว่าปลาซิวนี่ตายไวเนาะทุกคนเนาะ ปลาซิวนี่มันบ่ถืกน้ำน้อยเดียวมันก็ตายโลด บ่คืออันลูกฮวก แต่ว่าลูกฮวกนั้นบ่ตายง่าย ถ้าเอามาปล่อยนี่มันก็ยังยังอยู่ แต่ปลาซิวนี่ตายหมดแล้วนี่ ผู้หูเนี่ยตายแล้ว ตายไว คือว่าแหละเนาะพี่น้อง เฮาไว้ในหั้นก็ตาย เฮามาปล่อยนี่ก็ตาย มีค่าเท่ากัน แต่ว่าตัวนี้มีโอกาสรอดกว่าแน่ มันบ่ตายเด้ ไปเบิ่งบ่อนใหม่ ได้แต่ผักแว่นมากินแหละ นี่เป็นบ่อนเฮาปล่อย น้ำตัวนี้คือสิอยู่ได้เหิงอยู่ ถ้าฝนตกลงมานี่ กุ้งหอยปูปลามันคือสิแผ่นำตัวนี้แหละ เพราะว่าไฮ่นี้น้ำหลาย น้ำบ่แห้งเด้ ผู้ยำกลายนะ แต่ว่าไฮ่ทางเทิงซุมนั้นบ่มีน้ำแล้ว แห้งเบิดแล้ว มื้อนี้เสื้อสลัดมีแต่ขี้ตม เดี๋ยวอีแม่ก็ไปลอยขี้ตมมาแต่ไสอีก หาปล่อยปลา <laughs> จนมีแต่ขี้ตมเบิด อันนี้นาเขา บ่าวกรเบิ่งได้เพิ่นดำห่างนะ โอ้ ห่างแฮงเลยนี่ ห่างแบบ คือโหดแต่ว่า <laughs> นาตัวเองก็ดำห่างอยู่ แต่บ่ห่างส่ำนี้ กะปูเฮ็ดฮูแล้ว มันเฮ็ดแล้งส่ำใดจนกะปูเฮ็ดฮู อุ้ย ห่างก็ห่างโพด อุ้ย กบน้อย แล่นเห็นอยู่ ปาด กบน้อย กบน้อยยามนี้ก็หลายเนาะ ทั้งกบทั้งเขียดนั่นแหละ แล่นจับๆๆๆๆลงเด้นะ บ่อนนี้คันมันแห้งนี่ก็หลายคือกันเด้ ปาด พ่อน้องกรปานคันแทนา อ่ะ ให้ทุกคนเดาเนาะ เห็นหยังบ่ทุกคน อยู่ในบ่อนนี้ แต่ลัดเห็นเนาะ เดี๋ยวสิซูมกล้องเข้าไปใกล้ๆ นี่แหละ คือแมงดาเนาะ แมงดาน้อยที่แม่มันไข่แล้ว ไข่แล้วมันบ่ออกมา ก็สิเป็นโตแนวนี้เนาะ แต่ถ้าเฮาบ่เอาไปปล่อยใส่แม่น้ำใหญ่ มันก็ตายคือกันแมงดานี่ นี่ก็แมงดาเนาะ นี่แมงดา เอาไปปล่อย มันตอดมือเฉยเลย ตัวน้อยๆ ส่ำนี้ค่ะ อึ๊บ ย้านแมงดาตอดมือ อยู่บ่อนนี้ลูกฮวกบ่หลายนะทุกคน งมเลยแหละสาวลัด นี่แมงดาอีกตัวหนึ่ง ว้าว สามตัว งูเห่า อ้าย ลัดย่างตามหลังมันเฉย คิดว่างูด่างแห เดี๋ยวทุกคน งูเห่าน้อย ว้าว เนี่ย ขบนี่ตายเลยเด้นี่ พิษหลายเด้นะ งูเห่าน้อย อื้อหือ สงสัยมันมากินลูกฮวกกินปลาแหละ เวลาเห็นงูแล้วสติมาทันทีเลยเนาะทุกคน นี่นะ พิษหลายเด้อค่ะ หลังจากที่เบิ่งงูแล้วเนาะทุกคน ฮู้ได้จั่งใดว่าเป็นงูเห่า งูเห่านะ คอมันสิบ่เรียบเนาะ มันสิเป็นปีกออกทางข้างเด้ มันสิเป็นลักษณะของงูเห่า เวลาผึ่งคอมัน คอมันสิเป็นปีก <laughs> แต่ว่างูแนวอื่นนะ คอมันสิเรียบเนาะทุกคน เว้าเรื่องงูจบแล้ว เดี๋ยวสิมาเบิ่งสวนบักพริกเนาะทุกคน สวนบักพริกเด้อพี่น้อง สุกแดงหุ่งอยู่ บ่มีไผมาเก็บ บักพริกก็บักพริกอีหลีหลอ แถม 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 <laughs> บอกเลยเลยว่าหัวบ่ออกเนาะพี่น้อง นี่แหละ คันมันแล้งมันสิเป็นอันนี้เนาะทุกคน ทางเทิงอีก อันนี้เป็นกล้าของนาของพ่อน้องกรเนาะ ของน้าบ่าวแหละ แห้งคักอีหลีนี่นะ เป็นดินเหนียวเนาะ แห้งไว แดงหุ่งเลย ไคแต่นาลาวสิดำแล้วล่ะ ขนาดเฮาบ่ได้ป้าน เฮายังเซางาบๆแล้ว คือบ่ให้บักกรมาป้านนำ
ป้านบ่ได้ดอก
กรป้านบ่ได้ดอก มันแต่สิแล่นอ้อมกันแต่นาแหละ โอ้
ได้ยัง
สิได้ยัง ได้แต่ผักแว่น น้ำฮ้อนขอนก็มีแต่ลูกฮวกตัวน้อยๆหนึ่ง ป๊าด ตั้งว่าตั้งใจป้านเลยเนาะ เหยียบข้างในเลย คันเฮาเหยียบแล้วมันก็แตกลงมาหยาหรือว่ามันแน่น
บ่ทันเป็นหยังดอก
อันนี้ก็เป็นอีกบ่อนหนึ่งน้ำแห้งเนาะทุกคน อันนี้ก็แห้งแล้วนี่ ที่จริงแล้วก็หนองบักใหญ่นั่นก็แห้งเด้ กะปูนี่ อันนี้ก็เป็นกะปูเนียมเนาะ กะปูที่มันลอกคราบออก แล้วมันก็สิอ่อนเด้ กบน้อย เด้ๆๆ แซ่เบิ่งพี่น้อง FC เบิ่งกบน้อย นี่เห็นแล้ว นี่กบน้อย นี่ อื้อหือ ยังน้อยเนาะ ส่ำนี้ละรอด เพราะว่าเพิ่นมีขาแล้วเด้ ไป คันเฮาปล่อยมัน มันก็บ่ย้านเฮา งมเบิ่งต่อไปอีก เผื่อว่ามีสัตว์น้ำ อุ๊ กะปู อันนี้ก็กะปูเนียมคือกันนี่เนาะ บ้านเราเอิ้นปูเนียม ภาษาไทยเอิ้นปูนิ่ม นี่ นิ่มอีหลีเด้นี่ ตายแล้ว นี่เข้าฮูแล้วนี่ อันนี้กบน้อยเนาะ ในความแห้งแล้ง ก็ยังมีสัตว์น้ำอยู่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สัตว์น้ำที่มันแห้งไปนำกัน สิบ่มีงูบ่วะ ย้านงูเด้ อุ้ย มีปลาเข็ง มีกะปู ปูหลายอยู่เด้ เก็บใส่กะต่าบัด โอ้ย พอแล้ว เจ็บมือ นี่ปลาเข็ง สลัดมีแต่เอานะทุกคน บัดนี้สลัดสิเอาไปปล่อยอยู่หนองใหญ่ นี่ๆ ปลาเข็งน้อย อันนี้เขาน่าสิมีคนมาเอาแล้วเนาะ มันจั่งบ่ได้หลายปานใด อุ้ย ส่งใหม่ถืกขี้ตมเบิด นี่เข็ง <sighs> เปื้อนเบิดแล้วทุกคน คันบ่เอาผัด คันเฮาเอาอยู่เทิงผัดเอาบ่เบิดเนาะ มีแต่ปลาเข็งน้อย นี่ นี่ ตกไปซ้ำ นี่ ตมถืกกล้องข่อยเด้อ นี่ สิได้เบิ่งอยู่บ่ข้าวนาเฮามื้อนี้ คือสิได้เบิ่งตอนถ่ายคลิปพู้นแหละเนาะทุกคน เพราะว่าเฮาขออนุญาตเอาปลาก่อน อันนี้ลูกฮวกกบอันนี้ อันนี้ปลาเข็งตัวนี้มันปบกะปูเนาะ กะปูไปแล้ว โอ้ย ตอนแรกมันมานะ ย่านเปื้อนขี้ตม พอสักพักหนึ่ง ลุย เป็นฮูกะปูนี่ เด้ หลายเลยนี่ กะปูน้อยก็หลาย ลูกฮวกก็หลาย นี่ ทุกคน นี่ ไผบ่เคยเห็นกะปูง่ามโค้ง ในง่ามมันเนาะ แต่ว่าตีนมันหล่นออกเบิดแล้ว แต่ว่าสิบ่เอาเพิ่นเนาะ สิปล่อยเพิ่นไป บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปแบบใดเนาะ เพราะว่า หนีบมือ หนีบมือ ปูหลายเด้ เนี่ย จกในฮูแฮงหลายนี่ อุ้ย เหตุใดเล่าทำไมเจ้าถึงมางม บ่ได้สนนำแล้วพี่น้องเอ้ย ตั้งเปื้อนทั้งขี้ตมเบิดแล้วนี่ เปื้อนคักอีหลีทุกคนบัดนี้นะ ปะ พอละ เอาเกิบก่อน มีแต่ขี้ตม แปลกเนาะทุกคน บัดนานี่ผัดน้ำหลายหลายบัดนี้ โห ถ้าฮู้ว่ามันสิมีปลาน้ำขอนนะ ถือสวิงมานำแล้วทุกคน แต่อันนี้เราบ่ฮู้เนาะ ความหมายก็คือออกแต่นาตัวเอง บ่ได้มานาพ่อใหญ่หรือว่านาของพ่อน้องกรเนาะ ก็เลยบ่ฮู้ว่ามันมีปลาน้ำขอนหลายปานนี้ ได้บักหลายเด้ สำหรับลัดคิดว่าหลายเลยนี่ เนี่ยทุกคน หลายบ่ แมงดาไต่ไปใหญ่ว่ะ โอ้ย ฮ้อน ลัดถอดเสื้อแขนยาว งมปลาขอนกิน ผิวลัดจนแดงเบิด แดงแบบเป็นตาย้านหั้นนะ ลัดจนแบบซุบเสื้อแขนยาวใส่ใหม่ จักมันเป็นหยัง ผิวมันคือเป็นสีแดงคักอีหลี นี่ โอ้ย นี่ ก็แม่นเรามาหากินกับมัน <laughs> แต่วันนี้เฮายังบ่ฮู้ว่าสิเอาไปกินหรือเฮาสิเอาไปปล่อยเนาะทุกคน ปะ ไปเบิ่งข้าวอยู่นาลัดบัดนี้ มาเบิ่งข้าวอยู่นาได้บักหลายเนาะ มันตกขี้ตม ดีแต่ว่านาเพิ่นมีน้ำ พอได้ล้างขี้ตมออก ข้าวนั่นนี่คือสิได้เกี่ยวก่อนหมู่ เพราะว่าเขาดำก่อนหมู่ โอ้ย เหลื่อมตาเนาะทุกคน บ่อยากสิให้เบิ่งดอกทางหลังนี่นะ เห็นละเมื่อย จนบ่อยากออกฮอดนา อีแม่กับอีพ่อจนบ่ได้ออกนาเดี๋ยวนี้นะ มันแล้งแฮง เดี๋ยวให้เบิ่งข้าว เบิ่งกล้าเฮา อันนี้คือกล้าเนาะทุกคน บ่แม่นใบไม้เหลืองเด้ ใบไม้เหลืองก็จริงเนาะ แต่ว่านี่ใบข้าวเหลือง ตัวนี้มันสิอยู่ไกลน้ำบาดาลเนาะ บ่แม่นน้ำบาดาล น้ำอยู่ฮ่อง ตัวนั้นอยู่ไกลน้ำฮ่อง อีพ่อสูบขึ้นมาใส่มันเถิง เขียวตัวนั้น บ่ตายปานใด ซุ่มแน่ เข้าในเมืองก็มีโควิดเนาะ ออกมานาก็เจอฝนแล้งเนาะทุกคน บ่ฮู้ว่าสิไปทางใดเนาะ เว้ามาแล้วเป็นตาเมื่อย เห็นพี่น้องฝั่งไทยเนาะ ช่วงนี้ก็โควิดระบาดหลายเนาะพี่น้อง แล้วก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องเนาะ เอาใจช่วยเบิดทุกคนเนาะ บ้านเฮาก็โควิดก็ระบาดคือกันเนาะทุกคน ก็บ่ทันว่าหลายดอก แต่ว่าก็เริ่มมีอีกแล้วเนาะทุกคน ยังบ่ทันละหลาย แต่ว่าเห็นพี่น้องอยู่ฝั่งไทย ลัดเบิ่งข่าว เมื่อยแล้วพี่น้อง เบิ่งข่าวนี่เห็นโควิดหลายเนาะ ก็ระมัดระวังตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ ดูแลตัวเอง ฟ้าถ้าฝนมันก็สิเป็นแบบนี้ ถ้าเฮาเฮ็ดนาแบบมีน้ำตามเซตามหยังตามหนอง เฮาดูดใส่มันก็สิบ่แล้งปานนี้ แต่ว่าถ้าแบบฝนพายุมาก็แบบนั้นก็น้ำท่วมอีกแล้ว อันใดก็บ่ดี บ่สมบูรณ์แบบจักอย่างนะทุกคน ไป เมือ บ๊ายบาย